จะดูได้ต่อเมื่อ ทำจริงหรือเปล่าครับ ซึ่งอนุทินเนี่ยสัญญามาหลายเรื่องครับ ไอ้พูดแล้วทำเนี่ย ก็ยังไม่เห็นนะฮะ แต่ที่เขาทำอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องขับเครื่องบินส่งหัวใจอะไรเงี้ยนะเข้าใจนะ เขามีเครื่องบินแล้วเขาก็ขับเครื่องบินได้นะครับแล้วก็โอเคก็ถือว่าก็ยังดีกว่าเศรษฐีบางคนที่ไม่ทำห่าอะไรเลยอะพูดผิดทำเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์สังคมนะเศรษฐีบางคนเนี่ยเงินล้นฟ้านะฮะ แต่ไม่เห็นทำอย่างอนุทินเนี่ยอย่างน้อยๆจะสร้างภาพสร้างแพบอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะแต่ว่าเขาก็ โอเคก็ยอมขับเครื่องบินไปรับหัวใจจากอีกที่หนึ่งมาอะไรเงี้ยที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับก็ถือว่าโอเคเขาก็ทำคือจริงๆเขาจ้างคนอื่นทำได้ไหม ได้เขามีเงินขนาดนี้เขาจ้างคนอื่นแต่เพียงแต่ว่าจ้างคนอื่นทำมันไม่เป็นภาพข่าวไงนะ มันต้องเป็นภาพข่าวตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วมันมีอยู่ภาพหนึ่งวันที่เขารับ หลังจากรับพระบรมราชโองการเสร็จอะแล้วก็มีเด็กผู้ชายคนเนี่ยลูกชายเขานะที่มีคนบอกเฮ้ยอนุทินไปหอมแก้มผู้ชายใครวะลูกเขาโว้ย ลูกเขา
จะไปคิดอะไรเยอะ
เขาคง เขาคงไม่ได้เป็นตุ๊ดแต๋วหรอกก็ไอ้เด็กคนเนี้ยที่แต่ก่อนที่เคยมีข่าวที่บอกว่ากลับมาแล้วมาเป็นทหารเกณฑ์อยู่อะ
อืมอืม
เป็นทหารเกณฑ์แต่ไม่รู้เป็นกี่วันนะ <chuckles> เห็นข่าวออกอยู่วันแรกๆอะแต่พวกนี้เวลาเขาจบมาจากผมไม่รู้เขาเรียนต่างประเทศหรือแต่ส่วนใหญ่ลูกพวกนี้เรียนต่างประเทศหมดอะนะครับแต่จะเรียนมหาลัยดีเด่นอะไรไม่ทราบนะกลับมาเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ถ่ายรูปอยู่สักพักแล้วก็ไม่รู้เป็นกี่วันแต่พวกเนี้ย ส่วนใหญ่น่ะสมัครเข้าไปอะแล้วถ้าจบปริญญาตรีอะเป็นจริงๆอะ6เดือน นะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ฝึกแรกๆอะฝึกแบบ กระง่องกระแง้งอะฝึกแบบไม่ใช่ทหารเกณฑ์ที่แบบเป็นลูกคนจน <chuckles> ไม่มีใครมาสั่งมึงทำโทษอะไรมึงหรอกก็เล่นๆสิวๆกันไปนะครับรู้สึกคนนี้จะเป็นแฟนของลูกนันทิดา ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมเคยเห็นอ่านข่าวอยู่แวบๆอะที่บอกว่าไปเป็นแฟนกับลูกนันทิดาที่ชื่ออะไรเพลงเพลิงเลยครับ anyway พอละเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องส่วนตัวมากทีนี้ไม่หรอกสิ่งที่ผมมานั่งสนใจก็คืออนุทินพูดอยู่คำหนึ่ง ก็คือ จะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม เรื่องนี้มันเลยทำให้ผมมาตั้งประเด็นว่าแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการยุติธรรมไทยมันโดนแทรกแซงได้ใช่ไหม เพราะอนุทินพูดเอง นะไป repeat ฟังได้เลย จะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอะไรประมาณนี้ คือผมก็พูดไปงั้นแหละนะกูก็รู้ว่าทำไม ผมว่าน้าก็รู้ทุกคนก็รู้ว่ากระบวนการยุติธรรมไทยอ่ะมันมีการแทรกแซงตั้งแต่ต้นกระบวนเลยแบบมึงเขียนสำนวนอ่อนหรือไม่อ่อนแล้วก็ผู้พิพากษาบางคนที่แบบ นึกออกไหมที่โดน ร้องเรียนแล้วบางคนก็โดนปลดโดนลงโทษอะไรประมาณนี้มีเยอะแยะครับ เยอะแยะนะครับอัยการอัยเกินก็โดน ฟ้องร้องร้องเรียนก็มีมากมายแต่ว่าพอสิ่งที่อนุทินพูดเนี่ยเขาพูดในฐานะ ตอนนี้เขาก็ suppose ว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพราะยังไม่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วก็ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อสภาแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ย เขาพูดย้ำเลยว่าเขาจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเขาจะไม่แทรกแซง งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมึงแทรกแซงกันมาตลอดหรือไง เออ คือเข้าใจ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็เป็นฝั่งของฝ่าย พูดง่ายๆคือตุลาการนะครับ ส่วนฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารเนี่ยมันก็ต้องคานอำนาจกันใช่ไหม แต่ผมถามใหม่ถ้างั้น ถามแบบคุณอาจจะบอกว่ารู้อยู่แล้วมึงจะมาพูดทำไมวะ คือเรานี่ไงผมบอกว่าถ้าประเทศไทยมันไม่เหลือความน่าเชื่อถือของศาลนะ คือถ้ามันไม่ rule by law นะประเทศเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ rule by law มาตั้งนานแล้วล่ะนะ ประเทศไทยอ่ะไม่งั้นถ้ามึง rule by law เนี่ยมึงจะมาถามว่ามึงรู้ป่ะกูลูกใคร มึงรู้ไหม อย่างเงี้ยหรือไม่งั้นมึงจะรู้ไหมว่า ทักษิณทำไมออกไปนอกประเทศได้ทำไมคนบางคนที่แบบคดียังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยอ่ะทำไมมึงจับเขาขังคุกวะ ทำไมอะไรประมาณเนี้ยคือเรื่องเหล่านี้บางทีมันก็เป็นดุลพินิจ แต่เข้าใจแต่ว่าบางทีทำไม คนบางคน หนีออกไป ได้แล้วทำไมคนบางคนซึ่งความผิดมันแค่หางอึ่งอะ ทำไมคุณต้องจับเขาขังคุก หรือผมพูดจริงๆ ผมก็พูดจริงนะไอ้เด็กที่มันพวก112อ่ะบางคนผมก็รู้สึกไม่ควรจะไปขังมันหรอกก็ควรจะแบบ แต่บางคนนี่มันก็กวนตีนนะมันก็ทัณฑ์บนเป็น100ครั้งแล้วแม่งก็ยังผิดอีกอันนั้นก็ควรจะฝังควรจะขังไม่ใช่ควรจะฝังโทษที <chuckles> ควรจะขังไม่ใช่ควรจะฝัง บางทีบางคนเนี่ยมัน คือผมว่าศาลเนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดหรอกทุกคนหรอกนะแต่ว่ามันก็มีเอาง่ายๆอย่างทุกคนทุกวันเนี่ยคนที่ตามคดีพี่ลงรองอ่ะ พี่ลงรองรามสูตรกสทช.ทำไมผู้พิพากษาคนนั้นเนี่ย ผู้พิพากษาคนนั้นเนี่ยเธอคนนั้นเนี่ย